นี่นะครับ ลูกค้าส่งเครื่องมานะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ NDS นะครับ แต่ว่า ดัดแปลงเป็นทรงอื่นได้ไหมนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าจะดัดแปลงเป็นอะไรได้นะครับ เครื่อง NDS นะครับ นี่มาติดตามคลิปกันเลยนะครับ เราจะทำเป็นเกมรถนะครับ อันนี้นะ อยากได้เกมแข่งรถนะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการโมเป็นตัวนี้แล้วนะครับ กลายเป็นรถทรงนี้นะ ใส่แผ่นเกมตรงนี้นะครับนี่ใส่เป็นเกมเป็นตลับ R4 นะครับ นี่นะครับ ใส่ <coughs> เป็น R4 นะครับใส่เข้าไปปึ๊ช ข้างในก็จะมีแบตนะครับ ใส่แบตได้เรียบร้อยนะครับ มีปุ่ม A X A Y นะครับ นี่ดัดแปลงให้เรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูวิธีการเล่นกันง่าย ๆนะครับ จะเล่นยังไงนะครับนี่ ก็เรามาเล่นกันเราจะมาลอง test ดูนะว่า work หรือเปล่า นี่นะครับ เปิดเครื่องก็ง่ายๆครับ กดตัวนี้นะครับ มีปรับเสียงลดเสียงได้นะครับ ใส่แอมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่า ก็เล่นได้หลายเกมนะครับ ก็ลงไว้เยอะนะครับ ไม่ได้เล่นแค่มาริโอเกมเดียวนะ ได้หลายเกมเลยดูเกมนี้ก่อนนะมา นี่นะครับส่งนี้เลย แข่งรถเลยสนุกสนุกเลย นี่ครับก็เบาเสียงลดเสียงครับ ปิดเสียงนะครับ แล้วก็สลับจอได้ครับ สลับจอซ้อนจอได้นะครับ นะครับ ซ้อนจอได้ เทสนะครับ
Three, two, one, go!
นะครับเล่นได้หลายเกมเลยนะครับนี่ เพิ่มอรรถรสในการเล่นอีกทีนึงครับโอ้ เล่นได้หลายเกมนะครับไม่ต้องกลัวครับสนุกสนุกรอๆเลย นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเกมได้นะครับ เราจะไปดูเกมยอดฮิตกันนะครับว่ามีเกมอะไรบ้างนะ ก็ลงเกมรถมาให้เพียบเลยนะครับนี่ แล้วเกมแบบสนุกหน้าตาน่ารักน่ารักก็มีนะครับนี่มาริโอคาร์นะครับแล้วก็มีเกมมาริโอคาร์ด้วยนะครับ จะเป็นทรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ต่อ AV ไว้ให้แล้วนะออกเป็นชาร์จ Type C นะครับแล้วก็ต่อ AV ได้ออกจอใหญ่นะครับ เรามาดูกันก่อนครับ ไปครับ ตูดลมไปใครยังไม่แย่งโอ้โหแย่งของเราไปแล้ว โตชน ก็เล่นได้หลายเกมครับก็สนุกไปเฉพาะเกมแข่งรถนะครับเกมยานก็เล่นได้นะครับเกมยานก็เอาเกมยานใส่ไปก็เล่นได้ กระโดดได้ยิงกล้วยไป ดิฟได้เอาโดนปลาหมึกไปแล้วครับเสียงเพิ่มได้เสียงเราจะดังขนาดไหนได้ครับ ปื๊ดดิฟ เรา โอ้โหตีไปเลยปล่อยกล้วยดิฟดิฟ โอ้โหหลบเต่าชนะแล้วนะครับนี่หลบเต่าได้ด้วยไงครับ เกมยานก็เล่นได้นะครับเดี๋ยวต่อไปลูกค้าอาจจะให้ทำเป็นเกมยานนะครับก็จะลองทำเกมยานดูนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับเราก็แค่เอาเครื่อง NDS มาแปลงลงนี้ครับ ปื๊ด เอ้ยโอ้โหลงสนามหญ้านะครับ นี่ครับ ตรงปุ่มตรงกลางนี่ก็คือปุ่ม L นะครับสามารถยิงอาวุธได้นะถ้าเป็นเกมมาริโอนะครับ นี่ครับ ก็มีเกมเยอะๆก็แล้วแต่เราจะลงนะครับใส่เมมเท่าไหร่แล้วก็ไปหาโหลดเกมอีมูพวกเครื่องต่างๆมาลงได้นะครับ เพราะมัน NDS นี่มันลงเกมอีมูได้อยู่แล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันว่า มีเกมอะไรน่าเล่นอีกไหมนะครับ เกม Boy Advance เล่นได้ไหมเดี๋ยวมีคนถามว่าเกม Boy Advance เล่นได้ไหมนะครับเราจะมาลองดูเกม Boy Advance กันนะครับว่าเล่นได้ไหมนะครับ สับจอดูสับจอได้นะครับ เราก็จะมาลองเลือกเกมดูนะครับว่า มีเกมอะไรเกี่ยวกับ นี่ไหมอันนี้เกมแข่งรถหรือเปล่าครับไม่รู้ โกยมอนนะครับมันก็ไม่ใช่เกมแข่งรถนะครับ <laughs> มันก็หาลงเกมได้เพิ่มเรื่อยๆนะครับเป็นเครื่อง NDS Lite นะครับ ทำโหมดสลับจอให้เรียบร้อยนะครับ โหมดสลับจอเข้ามาเรียบร้อยก็จะเล่นเกมอะไรก็คือเราลงใส่ได้เลยนะครับ ชอบเกมไหนก็ลงไปครับ Need for Speed แล้วก็เล่นได้นะครับ นี่ครับ Need for Speed <coughs> เสียงคือปรับได้ดังเลยนะครับ ฟังเพลงได้ไหมก็ฟังได้นะครับลงเพลงแล้วก็ฟังเพลงได้นะครับ ลำโพงเป็น2 LR ซ้ายขวาเป็นระบบสตูดิโอครับ Underground ครับนะครับ เล่นได้สนุกเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนี่ผมโมเป็นทอมมี่มาเลยนะครับ NDS มีเกียร์พร้อมนะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับนี่ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ